สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะทุกคนค่ะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ถ้าอยาก support ทางตรงนะคะใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนเราไม่ได้มาให้เช่าพระนะคะเราจะมาบอกบุญเฉยๆค่ะทุกคนบอกบุญนะคะวันนี้เราก็ไปทำบุญมานะคะไปทำบุญที่วัดอินวัดอินอยู่ตรงบางขุนพรหมนั่นเองนะคะมีงานประจำปีแล้วที่เราบอกว่าเฮ้ยถ้าใครดูคลิปเมื่อคืนกับคลิปเมื่อเช้านี้จะรู้ว่าเราไปทำบุญแล้วท่านอยากมาหาเราเองนี่แหละค่ะวัตถุมงคลที่ท่านอยากมาหาเราเองเพราะฉะนั้นเมื่อเราไปทำบุญเราไปด้วยใจบริสุทธิ์สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับเรานั่นเองนะคะนี่เราได้มานะคะก็คือ สมเด็จนะคะ95ย้อนยุคสมเด็จอินโดจีนนะคะ แล้วก็หลวงพ่อโตพรหมรังสีนะคะแล้วก็ข้างในเป็นเนื้อผงนะคะทุกคนข้างในเป็นว่านแล้วก็ผงนั่นเองนะคะของ พระสมเด็จจะเป็นรูปแบบนี้นะคะถ้าใครนะคะดูเซียนพระจะรู้ว่าพระสมเด็จนะคะอันนี้95ปีของพระสมเด็จนั่นเองนะคะองค์พระสมเด็จเราก็มีเยอะนะคะอันนี้เรามาให้ดูว่าการที่เราไปทำบุญโดยไม่หวังสิ่งอะไรตอบแทนอย่างเงี้ยค่ะเรานำปัจจัยที่ทุกคนส่งมาให้นั่นแหละค่ะไปทำบุญนะคะแล้วก็แผ่บุญให้กับทุกคนที่เป็น FC เราด้วยนะคะเราก็จะเขียนว่าเอ้ยให้ใครให้ใครอะไรอย่างเงี้ยให้กับลูกดวงของเราทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่ติดตามหรือเข้ามาผ่านๆเราก็อนุโมทนาบุญให้กับทุกคนนั่นเองค่ะให้นะคะทุกคนจะสงสัยใช่ไหมอันเนี้ยเราเขียนแผ่นทองไงคะทุกคนแผ่นทองอ่ะแล้วแผ่นทองก็เลยบาดมือแผ่นทองที่เขาให้เขียนแผ่นทองเพื่อไปหล่อเป็นพระเพื่อส่งให้ เพื่อส่งเป็นพระประธานพรด้วยนะคะเพื่อส่งให้กับนะคะสำนักงานหน่วยงานต่างๆที่วัดอินนั่นแหละค่ะแล้วเราเขียนไปเขียนให้ทุกคนเลยนะประมาณแบบแผ่นทองใหญ่มากเลยนะคะทุกคนขอทุกคนร่วมอนุโมทนาเราใส่แผ่นทองประมาณนี้ค่ะทุกคนประมาณนี้เป็นแผ่นทองใบใหญ่เลยนะคะส่งให้นะคะแผ่ให้ทุกคนด้วยที่เป็น FC เรานั่นเองเราก็เลยเขียนเยอะเลยประมาณนี้แล้วมันก็เลยบาดมือเรานั่นเองนะคะ แล้วเราก็เอาเงินทั้งหลายนะคะไปทำบุญนะคะนั่นแหละค่ะเพื่อว่าปิดทองเป็นพระประธานองค์ใหญ่เลยนะคะองค์ใหญ่เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ทุกคนนะคะสาธุร่วมกันนั่นเองนะคะทุกคนค่ะมาค่ะค่ำคืนนี้เราก็เลยนะคะตั้งชื่อแรนดอมว่าเจ้ากรรมนายเวร ที่ตามติดนะคะชีวิตคุณอยู่นะคะเขาอยากบอกอะไรนะคะบางคนเจ้ากรรมนายเวรก็ยังตามติดชีวิตคุณอยู่เมื่อคุณแผ่บุญกุศลให้เขาเหมือนพลังงานที่เราส่งให้เนี่ยเราให้เทวดาของเราให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาและบริวารกัลยาณมิตรที่ดีนะคะถ้าไม่มี FC ก็ไม่มีเราวันนี้นั่นเองนะคะและนี่คือสิ่งที่เราต้องการทำให้กับเจ้ากรรมนายเวรของทุกคนของลูกดวงทุกคนนั่นเองค่ะเราก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้ากรรมนายเวรที่ยังตามติดประชิดตัวคุณอยู่เขามีบางอย่างอยากจะบอกกับคุณเขาอยากบอกอะไรคุณคะมาค่ะค่ำคืนนี้นะคะเจ้ากรรมนายเวรที่ยังตามติดประชิดตัวคุณอยู่เขาอยากบอกอะไรกับคุณนั่นเองค่ะมาค่ะเจ้ากรรมนายเวรนะคะที่ตามติดประชิดตัวคุณอยู่เขาอยากจะสื่อสารหรืออยากบอกอะไรกับคุณคะมาค่ะนะคะขอให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานนะคะแผ่บุญกุศลให้เขาเยอะๆแล้วสิ่งที่เขามาได้มาเขาจะอาจจะกลายมาเป็นเทวดาขอเป็นเทวดาประจำตัวคุณมาหนุนดวงคุณก็ได้นั่นเองนะคะทุกคนนะคะมาค่ะนะคะสิ่งที่นะคะเจ้ากรรมนายเวรอยากจะสื่อสารกับคุณเจ้ากรรมนายเวรที่ประชิดตัวคุณอยู่นะคะในณขณะนี้ <laughs> ลิ้นรัวเลยค่ะทุกคนมาค่ะเขาอยากจะบอกอะไรคะมาจ้ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเอง เจ้ากรรมนายเวรที่ผูกพันคุณมันเนิ่นนานมานักต่อนักนี่คืออะไรคะนี่คือสามดาบค่ะนะคะความรักความผูกพันนะคะแล้วก็ความสุขนะคะเขามองคุณว่านี่คือเจ้ากรรมนายเวรของคุณคุณน่ะอยากมีความสุขอยากจะหลุดพ้นออกจากบ่วงกรรมตัวนี้ใช่ไหมคะอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นอยากมีลูกที่อบอุ่นอยากมีเงินอยากมีทองและนะเจ้ากรรมนายเวรเขาก็รู้ว่าอนาคตคุณจะเป็นยังไงนี่คือสิ่งที่เขามองว่าคุณอีกไม่นานชีวิตคุณจะเจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทองนี่คือ10เหรียญ Ten of Pentacles นั่นเองนะคะแล้วเขาอยากได้อะไรกับคุณคะนะคะตอนนี้คุณรู้สึกว่านาฬิกาชีวิตของคุณมันช่างเดินช้าจังมันช่างเดินช้าเหลือเกินแล้วทำไมเจ้ากรรมนายเวรเขาถึงอยากจะมาสื่อกับคุณคะที่เขาประชิดตัวคุณอยู่ณขณะนี้นะคะเจ้ากรรมนายเวรอาจจะเป็นคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หาคุณก็ได้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นให้คุณตั้งจิตอธิษฐานว่าเจ้ากรรมนายเวรณที่นี้เป็นใครและทำไมเขาถึงอยากจะมาสื่อสารกับคุณมากนั่นเองค่ะมาค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรคุณตอนนี้เขามองคุณและเขาอยากมาเป็นเทวดาและนางฟ้าประจำตัวคุณค่ะเพราะฉะนั้นให้คุณส่งบุญกุศลให้เขาเยอะๆนะคะเขาบอกว่าเขาอยากนะคะเขาเห็นคุณแล้วนะคะเขาเอ็นดูคุณแต่มันก็มีบ่วงเวรบ่วงกรรมที่ผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติปางก่อนจนถึงปัจจุบันและเขาบอกว่าเขาอยากเป็นนางฟ้าของคุณค่ะอยากเป็นคนที่คอยปกป้องดูแลคุณเดอะสตาร์เขามาบอกแบบนี้เลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้น เจ้ากรรมนายเวรบางคนเขาจะแปรเปลี่ยนนะคะเหมือนพ่อเหมือนแม่เรานะคะกี่ภพกี่ชาติบางคนเขายังไม่ไปผุดไปเกิดเขาก็กลับกลายมาเป็นเทวดาที่คุ้มครองดูแลรักษาเรานั่นเองนะคะนี่ก็คือเจ้ากรรมนายเวรของคุณเขาอยากบอกว่าให้คุณได้ปลดปล่อยเขาเขาอยากมาเป็นเทวดาและนางฟ้าคอยคุ้มครองคุณนั่นเองบางกรณีเขามาสื่อบอกว่าเขาอยากนะคะไปเป็นดาวดวงใหม่บนท้องฟ้าเพื่อจะได้ไปอยู่ในภพภูมิของเขาไปผุดไปเกิดเป็นดาวดวงใหม่ตามที่เขาปรารถนานั่นเองนะคะมีสองอย่างนะคะสิ่งที่เรารู้สึกแต่เราไม่ได้มี sixth sense นะทุกคนนะคะมาค่ะแล้วยังไงต่อคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณอยากมีโชคลาภไหมคะคุณอยากมีโชคลาภไหมคะคุณอยากมีโชคลาภไหมคะถ้าคุณมีโชคลาภอยากมีโชคลาภคุณแผ่บุญกุศลแล้วทำบุญให้เขาแล้วทำบุญให้เขาปลดปล่อยเขาค่ะแล้วเขาจะให้โชคลาภก้อนโตกับคุณโชคลาภก้อนโตกับคุณโชคใหญ่ๆโชคแบบมหาศาลโชคที่ลอยลงมาจากฟากฟ้าและนี่คือเหมือนตะเกียงวิเศษคุณเห็นตะเกียงวิเศษไหมคะนี่คือตะเกียงวิเศษที่เขาจะเสกให้ทุกคนทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือตะเกียงวิเศษ ที่พ่นออกมาแล้วกลายเป็นทรัพย์มหาศาลหนึ่งเหรียญที่หลุดออกมาจากตะเกียงวิเศษนั่นเองนะคะสิ่งที่คุณจะได้ถ้าคุณปลดล็อกเขาเขาจะมอบสิ่งนี้ให้คุณมอบโชคลาภเพื่อเป็นการตอบแทนให้มาให้กับไม่โกงอันนี้เราเชื่อมากๆเลยค่ะเพราะวันนี้เราทำบุญให้ทุกคนเลยนะไม่ว่าคนจะดูเราหรือไม่ติดตามหรือว่าอะไรก็ตามเราแผ่ให้แบบนั่งสมาธิ ในวัดอินแล้วก็เรา ไปที่แบบว่าที่เป็น ที่แบบล้างอาถรรพ์บ่อน้ำมนต์นะคะของหลวงสมเด็จพระเจ้าโตพรหมรังสีแล้วก็ หลวงพ่อโตที่เป็นพระยืนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอะค่ะนั่นแหละเราไปทำให้ทุกคนเลยนะคะอันนี้ก็คือแบ่งบุญให้กับทุกคนนั่นเองนะคะและนี่คือยิ่งคุณทำนะคะเราบอกเลยยิ่งได้กับได้นั่นเองแล้วคุณจะมีความสุขแบบมากๆเลยค่ะนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้คือโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนใหญ่เลยค่ะนะคะแล้วไงต่อคะ ทุกค คุณขอบคุณค่ะไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยว่าคุณจะได้โชคลาภนี้มาอย่างไรเหมือนที่แม่หมอบอกว่าทำบุญไปเถอะค่ะนะคะทำเท่าที่กำลังเราไหวนะคะแล้วแต่เรา ท่านอยากมาอยู่กับเราวัตถุมงคลนั้นอยากจะมาอยู่กับเราท่านจะมาเองโดยเราไม่ต้องขออะไรเลยนั่นเองนะคะนี่คือสองดาบถ้าคุณลังเลเอะใจเกี่ยวกับปัญหาที่คุณเจออยู่ว่าคุณจะได้หรือไม่ได้แล้วเขาจะไปจริงไหมเจ้ากรรมนายเวรมีหลายภพหลายชาติหลายภพหลายภูมินั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่เขามาบอกค่ะนะคะไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยสิ่งที่คุณจะได้มานี่ค่ะนะคะถ้าคุณเจอนะคะเรื่องการงานคุณจะมีโชคลาภทางด้านการเงินและการงานคุณจะมีชื่อเสียงที่โด่งดัง Seven of Wands นะคะสิ่งที่เขามาบอกคุณนะคะถ้าคุณเจอปัญหาเรื่องการงานอยู่ณขณะนี้นะคะคุณจะได้เจองานใหม่งานที่ท้าทายเหมือนคุณยืนอยู่ภูเขาหิมาลัยนะคะยืนอยู่ภูเขาหิมาลัยที่ยืนอยู่บนบัลลังก์เห็นไหมคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้โอกาสใหม่ๆนะคะถ้าคุณอยากได้งานที่นะคะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆเป็นงานที่ท้าทายคุณก็จะได้งานที่ท้าทายของคุณเขามาบอกแบบนี้และนะคะสิ่งที่เขามาบอกคุณคือคุณไม่ต้องสงสัยนะคะว่าเขาเป็นใครเขาก็คือเจ้ากรรมนายเวรของคุณนั่นแหละค่ะแล้วเขามาบอกครั้งนี้เพื่อนะคะให้คุณได้รับรู้ว่าเขาคือเจ้ากรรมนายเวรเพื่อที่จะมาบอกคุณโดยตรงให้คุณได้ปลดล็อกเขาเมื่อคุณได้ปลดล็อกเขาแล้วเขาจะนำโชคลาภเงินทองมาให้คุณจริงไหมคะเราก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเขาจะปลดปล่อยให้คุณปลดปล่อยเขาให้เป็นอิสระ นะคะนี่คือสิ่งที่เขามาบอกให้คุณปลดปล่อยเขานะคะให้เขาได้เป็นอิสระเวลาปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรต้องปลดปล่อยแบบเจาะจงนะคะเจ้ากรรมนายเวรของคุณคือคุณชื่ออะไรมีชื่อเปลี่ยนไหมถ้ามีชื่อเปลี่ยนก็บอกชื่อเปลี่ยนด้วยนั่นเองค่ะแบบเจาะจงเลยนะคะเดี๋ยวเราจะโพสต์ในโพสต์ชุมชนให้นะคะว่าพูดแบบเจาะจงพูดยังไงนั่นเองนะคะและนี่คือสิ่งที่เขามาบอกแล้วชีวิตของคุณจะฟีลกู๊ดมากเลยคุณจะได้ใช้ชีวิตอิสระจะไม่อ่อมจะไม่ยมจะไม่มีอะไรที่มันทำให้ คุณเจ็บใจอีกแล้วถ้าเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นคู่รักคุณก็ไปขอขมากรรมในโบสถ์ที่เป็นองค์พระประธานนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณจะได้มาคุณจะได้แบบน่าเหลือเชื่อนั่นเองนะคะแล้วไงต่อคะนี่คือสิ่งที่เขาบอกนะคะว่าเขาจะไปอยู่ในภพภูมิอีกภพภูมิหนึ่งแล้วให้คุณได้ปลดปล่อยเขาเขาก็จะปลดปล่อยคุณเหมือนกันเพราะขึ้นเดอะฟูนั่นเองและยังไงต่อคะเขาอยากจะบอกอะไรคุณอีกคะให้ออกมาเลยค่ะดีหรือชั่วก็ออกมาเลยเพราะนะคะลูกดวงแม่หมอเป็นคนที่มีศีลดีอยู่แล้วนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะคุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายพูดถึงเขาก่อนพูดถึงเจ้ากรรมนายเวรก่อนเมื่อคุณปลดปล่อยดวงวิญญาณเขาให้เป็นอิสระนะคะเห็นไหมคะเป็นอิสระการปลดปล่อย Temperance เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่กับนะคะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณก็จะได้มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณด้วยเหมือนกันชีวิตจะพลิกร้ายกลายเป็นดีนั่นเองเหมือนพลิกฝ่ามือนั่นเองนะคะสิ่งเมื่อคุณทำถูกต้องทำทุกอย่างถูกต้องอะไรมันก็จะดีขึ้นแน่นอนเราให้คำเชื่อมั่นคำสัญญากับทุกคนที่เป็นลูกดวงเรานะคะ 1,000,000%ว่าชีวิตคุณดีขึ้นแน่นอนค่ะในปี68และดีขึ้นมันจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นทุกๆวันให้คุณชมตัวเองว่าคุณคือคนที่โชคดีนะคะมองหาส่วนดีของตัวเองและนี่ถ้าคุณรู้สึกว่าวันนี้คุณรู้สึกว่าเอ้ยอ่อมยมจังเลยให้คุณลองนะคะเดินออกจากบ้านไปไหนก็ได้ค่ะนะคะไปไหนก็ได้ที่มันมีทำให้คุณมีความสุขไปที่แม่น้ำไปโอ้โหตอนกลางคืนนะคะไปก่อนกลางคืนก็ได้หรือตอนไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าหรือออกมานอกบ้านอากาศเย็นๆนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับค่ะต่อค่ะ The Tower เตรียมตัวค่ะเมื่อขึ้น The Tower The Tower ใช่เมื่อขึ้น The Tower หมายถึงว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังจะจบลง ความผูกพันนะคะความอาฆาตที่เขามาอาฆาตที่เขามาตามติดไปชิดตัวคุณอยู่เนี่ยเขากำลังจะหลุดพ้นออกไปจากชีวิตคุณแค่คุณรู้จักวิธีปลดปล่อยเขาเท่านั้นเองแต่อย่าลืมนะคะว่าเจ้ากรรมนายเวรคุณมีหลายหลายเจ้ากรรมนายเวรคุณแผ่ให้เขาเลยค่ะแล้วก็แผ่บ่อยๆนะคะอุทิศบุญกุศลเราจะพูดเสมอว่าแผ่บุญกุศลได้ทุกวันยิ่งดีนะคะแบบเจาะจงให้เจ้ากรรมนายเวรแบบเจาะจงนะคะเรายังไม่เคยโพสต์แบบเจาะจงใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะโพสต์ให้นะคะแบบเจาะจงว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณเลยนั่นเองแล้วเขาจะมานะคะมารับแบบเจาะจงนั่นเองค่ะต่อค่ะแล้วไงต่อคะนี่คือ The Tower นะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่บางคนนะคะจะเจอการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแบบไหนคะเปลี่ยนแบบแลนสไลด์ถ้ารู้สึกว่ามันมีอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้ง มีปัญหาอุปสรรคที่มันหนักหน่วงนั่นแหละค่ะให้คุณเตรียมรู้ไว้เลยว่าสิ่งดีงามกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณความมั่งคั่งร่ำรวยชีวิตใหม่ชีวิตที่ดีกว่าแต่ก่อนเกิดขึ้นกับคุณแน่5 ล้านเปอร์เซ็นต์5 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเพราะเรากล้ายืนยันแบบนี้เพราะเราเคยเจอแบบนั้นมาก่อนถ้าเราไม่เคยเจอเราจะไม่รู้เลยว่าโอ้โหแต่คุณต้องมีพลังใจที่ดีนะคะอย่าอ่อมอย่ายมอย่าพูดคำว่าเมื่อไหร่เปลี่ยนคำว่าเมื่อไหร่ให้เป็นว่าฉันมีความสุขจังเลยในวันนี้ฉันโคตรเก่งเลยอ่ะฉันมีความสุขได้ด้วยตัวฉันเองฉันโคตรเก่งที่วันนี้ฉันยังมีลมหายใจ แม้เงินฉันจะมี 20 บาทก็ตาม คิดแบบนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณเงิน 20 บาทนั้น แบงค์ใบเขียวใบนั้น ที่ฉันให้ทำให้ฉันมีเงินเท่าทุกวันนี้ นั่นเองค่ะ พูดแบบนี้แล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่ายอมแพ้นะคะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือถ้าคุณเป็นผู้หญิงความสำเร็จเด็ดขาดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เมื่อคุณนะคะ ถึงจุดจบบางคนลาออกจากงาน บางคนธุรกิจมีปัญหาและเกิดนะคะ เลิกลากับสามีหรืออะไรก็ตามนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงถือดาบนะคะ คุณอาจจะเป็นผู้หญิงที่ เลิก เขาเรียกว่าอะไรคะ เป็นแม่ม่ายใช่ไหมคะ ที่เลิกรากับสามีนะคะ เป็นนั่นแหละค่ะนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะคุณราชินีถือดาบเนี่ย เป็นราชินีที่นะคะ เก่งทุกด้าน เก่งทุกด้านเลยนะคะ ยกเว้นเรื่องครอบครัวนะคะ ยกเว้นเรื่องครอบครัว คุณจะแบบว่า เอ้ย เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง เป็นคนขี้หึงนะคะ แต่บารมีคุณโดดเด่น คุณจะกลับมามีบารมีโดดเด่นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วก็ลดการวิพากษ์วิจารณ์คำพูดคำจานะคะ วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นให้น้อยลงนะคะ แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น เพราะอันนี้ราชินีถือดาบไม่มีอะไรดีเท่าราชินีถือดาบอีกแล้วนะคะ บางคนอาจจะเป็น เขาเรียกว่าแม่ม่ายใช่ไหมคะ แม่ม่ายนั่นแหละค่ะนะคะ ต่อค่ะ แต่คุณจะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงโสดหรือแม่ม่ายนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ แต่ถ้าคนที่มีครอบครัว สามีคุณจะให้ความเคารพนะคะ ให้ความคิดคุณมาก่อนนะคะ เรารู้เลยว่าถ้าผู้หญิงสามีให้ความเคารพเนี่ย ชีวิตมันจะดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น เพราะอะไรคะ เพราะพี่สาวของแม่หมอเนี่ย โอ้โห สามีอยู่ในโอวาทมาก สามีอยู่ในโอวาทมากเลยค่ะ แต่ก็ดีนะคะทุกคน สามีอยู่ในโอวาทเนี่ยโคตรดีเลย นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คืออะไรคะ นี่คือ3ถ้วยเตรียมตัวเฉลิมฉลอง คุณจะได้ไปงานแต่งความสุขครั้งใหม่ในชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้น แค่คุณปลดล็อกเขาทำทุกวัน ทำทุกวัน ทำทุกวัน เมื่อคุณนึกได้นะคะ เมื่อคุณนึกได้ก็ให้นึกถึงเจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา และเทวดาประจำตัวของคุณก่อน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ แล้วเมื่อคุณได้เห็นตรงนี้ เจ้ากรรมนายเวรที่ประชิดตัวอยู่เขากำลังจะมาลาคุณนั่นเองนะคะ นี่คือ The Tower คือการจากลา การจากลาเขาจะมาลาคุณ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำให้เขา เขาจะไปอยู่ในภพภูมิที่ดี ไปเป็นนางฟ้า ไปเป็นเทวดา อยู่ในบนสวงสวรรค์นั่นเองค่ะ แล้วคุณเตรียมตัวรับโอกาสใหม่ๆ โชคลาภนะคะ แล้วก็ความสุข เตรียมตัวเฉลิมฉลองค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 เตรียมตัวเฉลิมฉลองอะไรคะ นี่คือ9เหรียญ10เหรียญแล้วก็9เหรียญความมั่งคั่งร่ำรวยไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย โชคครั้งนี้เป็นโชคก้อนใหญ่ โชคที่ได้จากอะไรคะนะคะ สิ่งที่คุณจะได้มาเมื่อคุณปลดปล่อยเขาปลดล็อกเขานะคะ คุณจะได้มาคือความมั่งคั่งร่ำรวย เงินที่ได้จากนะคะ ค่าคอมมิชชั่น ค่านายหน้าขายที่ดงที่ดินต่างๆ นี่คือรวยเหลือๆรวยล้นๆรวยฉ่ำๆรวยทั้งครอบครัวนะคะ ครอบครัวของคุณที่ตอนนี้มีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างติดขัดปัญหาอยู่ ให้คุณได้ปลดล็อกกับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วเขาจะปลดล็อกคุณนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ ทุกคนนะคะ นี่คือ5ดาบนะคะ5ดาบสิ่งที่นะคะยังมีเจ้ากรรมนายเวรถ้าคุณทะเลาะนะคะถ้าคุณมีปากเสียงนะคะถ้าคุณมีปากเสียงกับใครบางคนไม่ว่าจะเป็นลูกคุณไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนั่นแหละค่ะมันเป็นนิมิตหมายที่ดีเมื่อคุณมีความสุขเมื่อคุณมีความสุขได้ความสุขได้ความร่ำรวยกลับคืนมาให้คุณได้รู้ว่าคนที่เดินนะคะเดินออกไปจากชีวิตคุณและคนที่เดินเข้ามาในชีวิตคุณแต่ละคนมีสองคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเวลาคุณเจอปัญหาคนหนึ่งเดินจากไปตอนคุณไม่เหลืออะไรเลยอีกคนหนึ่งเดินเข้ามาตอนที่คุณไม่เหลืออะไรเลยนี่แหละค่ะนะคะคุณได้เรียนรู้การอุปสรรคปัญหาที่คุณสู้อยู่คนเดียวนี่แหละค่ะ5ดาบหมายถึงว่าอุปสรรคปัญหานั้นนะคะกำลังจะผ่อนคลายกำลังจะมาลายหายสิ้นออกไปจากชีวิตคุณนั่นเองค่ะ5ดาบคือการเรียนรู้ความพ่ายแพ้อุปสรรคปัญหาคุณได้เรียนรู้ว่าความพ่ายแพ้อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะการที่ได้สู้คนเดียวได้เจ็บคนเดียวแล้วมันจะมีคนที่มาเบิกเนตรของคุณเบิกเนตรก็คือมาชี้ช่องทางทางสมองและสติปัญญาให้กับคุณอย่างเช่นแม่หมอมาชี้นำให้คุณรู้ว่าเอ้ยคุณไม่ต้องอ่อมคุณไม่ต้องยมนะเดี๋ยวชีวิตคุณจะดีขึ้นแม้วันนี้คุณอยู่คนเดียวคุณสู้คนเดียวคุณไม่กล้าบอกญาติไม่กล้าบอกพี่น้องอะไรก็ตามนั่นเลยค่ะนะคะสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแต่ถ้านะคะมันเหลือทนจริงๆก็แค่พูดกับใครบางคนที่คุณไว้ใจนั่นเองนะคะครอบครัวคือ safe zone ที่ดีของที่สุดของคุณจำไว้นะคะครอบครัวคือแหล่งที่ safe zone ที่ดีที่สุดไม่ว่าคุณจะมีเพื่อนหลายคนกี่ร้อยร้อยล้านคนก็ตามแต่สุดท้าย safe zone ที่ดีที่สุดคือครอบครัวค่ะต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือ Page of Wands นะคะ แล้วธุรกิจการงานของคุณที่คุณเจอปัญหาเรื่องธุรกิจการงานที่มีความท้าทายที่คุณสู้นะคะ คุณสู้เพื่อให้ครอบครัวคุณมีความสุข เพื่อให้ครอบครัวคุณกินอิ่มกินเต็ม และนับจากนี้ธุรกิจการงานของคุณนะคะ เหมือนคุณได้ปลูกต้นไม้ต้นหนึ่ง แล้วมันกำลังเจริญเติบโตธุรกิจของคุณกำลังอยู่นิ่งแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งมันกำลังจะขยับขยายนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เจ้ากรรมนายเวรมาบอก เขากำลังมาปลดปล่อยคุณ เขากำลังมาสื่อกับคุณว่าอีกไม่นานเขาจะไปจากคุณนั่นเองนะคะ เขาคนนี้คือดวงจิตดวงวิญญาณที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณนั่นแหละค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนนะคะ ไฟนะคะ ให้คุณนะคะ ให้คุณเข้าใจสัจธรรมนะคะ ให้คุณอยู่กับความเป็นจริง อยู่กับปัจจุบัน ไม่ใช่อยู่กับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนะคะ Five of Cups คุณเสียใจบางสิ่งที่อยู่ตรงหน้า มันมีค่าดีอยู่แล้ว แต่คุณกลับมองไม่เห็นนะคะ แต่คุณกลับไปไขว่คว้ากับสิ่งที่มองไม่เห็น เช่น เมื่อไหร่ฉันจะเลิกจน เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ฉันจะออกจากตรงนี้ เมื่อไหร่ใช้คำว่าเมื่อไหร่ฟุ่มเฟือยมากนะคะ เพราะฉะนั้นเลิกใช้คำว่าเมื่อไหร่สักที แล้วเปลี่ยนคำว่าฉันมีความสุข ฉันได้รับทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นคำว่ามีความสุข เปลี่ยนเป็นคำว่าโชคดี ฉันมีความสุข ฉันมีโชค ฉันโชคดี ฉันผ่านตรงนี้ จุดตรงนี้มาได้ นั่นเองเมื่อคุณเปลี่ยนคำพูด เปลี่ยน mindset ของตัวเอง แล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะคะ ต่อค่ะนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณแค่คุณเปลี่ยน mindset ของคุณ แล้วคุณอย่าลืมกรวดน้ำทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาแล้วคุณอย่าลืมกรวดน้ำเมื่อคุณกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้เขา เขาจะไปเป็นเทวดาหรือนางฟ้าให้คุณ เขาจะไม่มาจองเวรจองกรรมกับคุณ และสิ่งที่คุณจะได้มาคือชัยชนะ ชัยชนะเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองจะมากับคุณ คุณเตรียมตัวได้เลยค่ะ คุณจะได้รับชื่อเสียงเงินทองแน่นอน โล่รางวัลต่างๆนะคะ เกียรติยศต่างๆ ที่คุณใฝ่หา ทุกคนต้องการมีชื่อเสียง ทุกคนต้องการมีแสง แสงจะส่องมาหาคุณ สปอตไลท์จะส่งมาที่คุณนั่นเองนะคะ สปอตไลท์จะส่งมาที่ด้านการงานของคุณนะคะ ให้คุณเป็นคนมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งในระดับองค์กรของคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 สปอตไลท์จะส่งมาถึงคุณแบบที่คุณไม่คิดว่า ไม่คิดว่า ไม่คิดไม่ฝันว่าคุณจะได้สปอตไลท์ครั้งนี้นะคะ ที่ส่องแสงสว่างจ้ามาถึงคุณ ยิ่งคุณเป็นผู้ชาย King ถือนะคะ King of Pentacles King ถือเหรียญนะคะ อุปสรรคปัญหาชื่อเสียงเงินทองมาพร้อมกับชื่อเสียงเงินทองนะคะ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณเป็นคนที่บริหาร คุณเข้าใจตระหนักทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ไม่ได้มองหาสิ่งที่ขาดอีกต่อไป แต่คุณรู้จักอยู่กับตัวเองให้เป็นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะได้รับคือชื่อเสียงเกียรติยศพร้อมกับเงินทอง ความมั่งคั่งร่ำรวยกลับมาสู่หาคุณนั่นเองค่ะ ภายในปีนี้แหละค่ะนะคะ ก่อนเดือนเมษาแน่นอนค่ะ ถ้าคุณมีพลังใจที่ดี นั่นเองแล้วนี่คืออะไรคะ นี่คือ 9 เหรียญและ 10 เหรียญนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ นี่คือสิ่งที่เจ้ากรรมนายเวรนะคะ เขามาบอกที่มาประชิดตัวคุณ สิ่งที่คุณเจอปัญหา มันกำลังจะจบลง ปัญหาทางกายไม่เท่าไหร่ ปัญหาทางใจนะคะ เมื่อใจอ่อม เมื่อใจยม สุขภาพก็จะตามมา นั่นเอง เพราะฉะนั้นเลิกอ่อม เลิกยม แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือ 6 เหรียญ 6 เหรียญคือนะคะ ถ้าคุณขัดสนเรื่องการเงิน คุณไม่มีทางขัดสนด้านการเงินอีกต่อไปค่ะนะคะ 6 เหรียญ 6 เหรียญเมื่อคุณมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น คุณต้องรู้จักแบ่งปันนะคะ ถ่ายเทออกเหมือนแม่หมอเนี่ยค่ะ แม่หมอได้รับนะคะ support จากทุกคน แม่หมอก็ถึงเวลาแม่หมอก็เอาเงินไปทำบุญช่วยเหลือสิ่งต่างๆ แล้วแม่หมอก็นำบุญนั้นเอ่ยถึงทุกคนเลย ลูกดวงทุกคนเลยนะคะ ที่มีบุญสัมพันธ์กับแม่หมอที่มาทำให้แม่หมอได้เป็นแม่หมอทุกวันนี้ นั่นเองแล้วก็ช่วยฮีลใจทุกคนแม่หมอขอบคุณนะคะ ที่ คำพูดแม่หมอไปทำให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น อันนี้นี่คือสิ่งที่แม่หมอ ชอบมากที่สุดคือเสียงของเราสิ่งที่เราพูดไปแล้วมันทำให้ชีวิตของใครหลายๆคนมีพลังงานดีขึ้นนี่คือเป็นสิ่งที่โคตรจะ perfect สำหรับแม่หมอเลยค่ะขอบคุณด้วยนะคะที่ทำให้แม่หมอรู้สึกโอ๊ย สิ่งที่ทำมาไม่แบบเหมือนเขาเรียกว่า ทำมาแล้วแบบว่าเกิดประโยชน์กับคนอื่นนั่นนะคะนี่แหละค่ะสิ่งที่แม่หมอภาคภูมิใจแล้วนี่คือ6เหรียญถ้าคุณอยากได้เงินนะคะคุณไม่ต้องว่าคุณจะได้อยู่แล้วค่ะแต่ถ้าคุณมีเงินเหลือเฟือให้รู้จักนะคะช่วยเหลือคนอื่นเอาไปทำบุญทำอะไรก็ได้ทำเท่าที่มีแต่ถ้ายังไม่มีก็ยังไม่ต้องทำนั่นเองนะคะแค่สวดมนต์เงินก็เข้ามาหาแล้วค่ะแค่สวดมนต์อยู่ที่บ้านเงินก็เข้ามาหาแล้วนะคะนี่คือ6เหรียญคุณจะมีโชคเข้ามาไม่มีโชคได้ไงคะโชคเหลือล้น ต่อจากนี้เจ้ากรรมนายเวรที่เป็นผู้หญิงนะคะหรือผู้ชาย นะคะโอเคนะคะโอเคค่ะทุกคนมันออกมาแบบนี้นะคะนี่คือนะคะถ้าคุณนะคะให้เชื่อจงเชื่อในคลิปนี้นี่คือ The High Priestess จงเชื่อในคลิปนี้เขาบอกว่าให้อย่างนี้นะคะให้คุณเชื่อในคลิปนี้ The High Priestess เพราะเขามาสื่อจากไพ่มาจากสื่อจากแม่หมอนั่นเองนะคะหรือถ้าคุณเป็นคนมีพลังวิเศษอยู่แล้วถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะคุณเป็นคนที่มีความสุขสร้างความสุขให้กับตัวเองคุณเป็นคนให้เสมอให้ญาติให้พี่น้องให้ใครต่อใครและสิ่งที่คุณจะได้รับมานี่ค่ะคือสิ่งหรือไฮโดรแพนแล้วมันออกมาแบบนี้คือสิ่งดีๆและความสุขอ่ะเราให้หมดเลยนะคะนี่คือมันออกมาคือปิดจบเลยคือมันเด้งออกมานะคะเราก็เลยจะต้องสรุปว่านะคะเพราะว่าทุกคนเห็นแล้วว่ามันเด้งออกมาถ้าเราจะเก็บเข้าไปมันก็โอเคไม่นั่นนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือ The High Priestess ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณมีสภาวะจิตใจที่ความเป็นผู้หญิงน่ารักแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับคนอื่นสิ่งที่คุณจะได้มานะคะสิ่งที่คุณจะได้มาคุณไปขอความช่วยเหลือจากใครหรือเรื่องอะไรก็ตามหรือว่าคุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบโชคลาภความสุขครอบครัวของคุณจะกลับมาอีกครั้งนี่คือสี่นะคะนี่คืออะไรคะนี่คือสี่ไม้เท้านะคะความสุขนี่คือ Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะเมื่อคุณกวาดน้ำนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่แม่หมอบอกนะคะคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนาครอบครัวของคุณจะมีกลับมีความสุขอีกครั้งโอกาสทางด้านการงาน Three of Wands โอกาสทางด้านการงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จจากที่การงานของคุณเคยมีปัญหาเคยเกิดการทะเลาะเบาะแว้งหรือธุรกิจมีปัญหาทะเลาะวิวาทหรืออะไรก็ตามนะคะชีวิตของคุณครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งและนี่คืออะไรคะ Knight of Cups ความสุขเหลือๆความสุขล้นๆความสุขแบบที่คุณไม่คิดว่าคุณจะได้รับนั่นเองนี่คือสิ่งที่เจ้ากรรมนายเวรของคุณมาบอกนั่นเองนะคะที่ประชิดตัวคุณอยู่ให้คุณได้แผ่บุญกุศลให้กับเขานะคะแผ่แล้วอย่าลืมกรวดน้ำนะคะแล้วถ้าคุณไปทำบุญนะคะก็ระลึกถึงเขาให้เจ้ากรรมนายเวรก็คือใช้เดี๋ยวเราจะลงบทสวดให้นะคะว่าอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรแบบไหนแบบเจาะจงนั่นเองนะคะทุกคนและนะคะคุณจะมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะสิ่งที่คุณปรารถนาครอบครัวที่มั่นคงการงานมั่งคั่งได้โชค2ชั้น3ชั้น4ชั้นเลยค่ะนะคะอุปสรรคปัญหานี่คือสิ่งที่เจ้ากรรมนายเวรที่เขากำลังจะไปอยู่ในภพภูมิเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาเขาจะมามอบความสุขให้กับคุณเป็นครั้งสุดท้ายโอกาสที่เขาจะได้หลุดพ้นจากการเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณนั่นเองวันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ